สวัสดีครับ FC ทั้งหลายนะครับ วันนี้พาชมวิธีทำ หมูใต้น้ำนะครับเนี่ยนะครับ น้ำกำลังเดือดปุดๆๆๆเนี่ยนะครับ หมูอยู่ข้างล่างนะครับ หมูอยู่ในนี้นะครับ ไม่มีน้ำนะครับ น้ำอยู่ข้างบนนี้นะครับ กำลังเดือดกำลังร้อนเลยฮะนะฮะ กำลังร้อนๆเลยครับ อันนี้น้ำที่3แล้วนะครับ ผมจะทำสัก5น้ำนะครับ เพื่อความชัวร์ให้หมูเปื่อยนุ่มนะครับ สำหรับท่านที่เคยทำแต่ไก่นะครับ ก็ลองทำดูได้นะครับ เหมือนกันนะครับนะไม่หวงสูตรตอนที่ปรุงเครื่องปรุงอะไรตำเครื่องทำอะไรเนาะ ไม่ได้ถ่าย <laughs> มัวตำเครื่องตำอะไรไม่ได้ถ่าย นี่ถ่ายตอนที่ต้มให้ดูเลยนะ อันนี้น้ำที่3นะครับ น้ำที่3นะครับนะ เดี๋ยว ผมจะทำ5น้ำนะครับ อันนี้ก็เกือบใกล้ละใกล้ น่าจะเปลี่ยนน้ำได้แล้วนะครับนะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนน้ำก่อนเนาะ วิธีเปลี่ยนน้ำก็อย่างนี้เลยครับเนี่ยตากออกครับ นี่ตากออกเลยครับ น้ำเราก็เก็บไว้ใช้ ล้างถ้วยล้างจานได้นะครับเนี่ยเกือบหมดนะครับเอาออกเกือบหมดนะครับ จะออกหมดเลยก็ได้นะครับ หรือบางคนก็ยกกระมังเทไปเลยนะ ผมก็จะเหลือไว้หน่อย แล้วก็น้ำเย็นใส่เข้าไปนะครับ นี่นะครับ น้ำเย็นใส่เข้าไป นะ งั้นเดี๋ยวเราก็จะมาดูกัน นะสักแป๊บเดี๋ยวก็จะเดือดนะครับน้ำเดือดแล้วก็ละ เนี่ยนะเดือดจริงนะร้อนจริงนะครับเนี่ยดู ไอความร้อนนะครับของน้ำนะครับ นะเนี่ยนะครับ เมนูพิสดารนะครับ หมูใต้น้ำนะครับ คลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกทีก็คือตอนที่เอาหมูออกจากหม้อแล้ว ตอนที่มานั่งกินกันนะครับ มาดูว่า หนังหมูมันจะ นุ่มมันจะยุ่ยหรือเปล่าเนาะ นะครับ เนื้อหมูจะเป็นยังไง มันจะเหมือนกับทานที่ทำไก่ไหมอะไรเงี้ยนะครับ ครับสำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ ให้ด้วยนะครับ ขอสัก1,000ก็ได้อะ1,000ไลค์1,000แชร์ก็ได้ครับนะ เพื่อเป็นกำลังใจใน การทำคลิปต่อๆไปนะครับเนาะ เพราะว่าผมตัดต่อวิดีโอไม่เป็นทำหน้าปกไม่เป็นเนาะ ก็พยายามเรียนทำอยู่นะครับเนาะ บางคนบอกโอ้หน้าปกไม่สวยไม่น่าดูอะไรเงี้ยก็ดูข้างในคลิปดีกว่าเนาะ ไม่ต้องไปดูหน้าปกอะดูหน้าปกมันก็แค่ความสวยงามของหน้าปกเนาะ แล้วดูสาระข้างในว่ามันเป็นยังไงมีประโยชน์ไหมอะไรงี้ดีกว่านะครับเนาะก็ฝาก FC ทุกท่านด้วยนะครับนะ ขอบคุณครับ